วันนี้ เราจะมาดู ก็อตซิลล่าน้อย กินตีนฮ่า แจ็คพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง สามสี่ ก็อตซิลล่าน้อยกินตีน เอากินตีนก่อนกินกินก่อน กินตีนก่อน อ๋อ นี่ <laughs> นี่ ไอ้ อ้าว มอม อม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  เอา ก็อตซิลล่าน้อยกินอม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 เอ้าหลุดละ เหรอ เหรอ อากิตตี้ คิตตี้ได้ละ มัมมัม เอา เอามัมมัม อ๋อก็อดซิลล่ากิน ก็อดซิลล่ากินตีน เอาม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 า มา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  เอาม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 าว้าว โอ้ยังไงก็ไม่สู้มือเหรอลูก ก็อดซิลล่าน้อย ก็อดซิลล่าน้อย มานี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอามือหรอก ว้าย เอาบะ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 มอมงำ มัมมัมสิมัมมัมสิ เฮ้ยอ๋อ มัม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 เอาเอามือไปมัมมัมได้ไงล่ะลูก เออ อืม มัมมัมอันไหนล่ะลูก อ๋อชอบมือมากกว่าเหรอ เหรอ เอา ไปกิน เอาไปกิน อ๋อ อุ้ย ดูทอดกินนะครับท่านเอามมมมมม มมมมมม